คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะจากกรณีของน้องโอ๊ตไปดูเรื่องของคุณลุงวัยหกสิบสี่ปีนะคะคือเขาบอกเขาถูกหญิงที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยไปขโมยบัตรสวัสดิการคือบัตรคนจนเนี่ยเอาไปรูดใช้ตั้งแต่ปีหกสิบจนถึงปีหกสี่ คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกเขาไปแจ้งความหลายครั้งนะคะแต่ตำรวจเนี่ยยังไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวกันเพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ว่าได้เหรอเหตุผลแบบนี้
นั่นสิเนี่ยเรื่องนี้เป็นยังไงมายังไงนายสวนนายสวยนะเที่ยงดีอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านบ้านเก่าค้อนะคะหมู่สามตำบลสระแก้วอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นร้องเรียนมายังผู้สื่อข่าวค่ะบอกช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือบัตรคนจนของเขาเนี่ยไปรูดซื้อสินค้าตามร้านค้าตั้งแต่ช่วงปีหกสิบจนถึงปัจจุบัน
อืม
นายสวยบอกว่าเมื่อปีหกสิบเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ชาวบ้านเอาบัตรประชาชนมายื่นนะคะให้ทางรัฐบาลเนี่ยจะออกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ทุกคนก็เอาไปยื่นเอกสารต่างๆก็รอรับบัตรกระทั่งเจ้าหน้าที่จากอบต.สระแก้วเนี่ยก็นำบัตรมาแจกให้กับชาวบ้านแต่ตนเองไม่ได้รับก็เลยสอบถามไปทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าให้รอรอบต่อไป
อืม
จนกระทั่งเวลาผ่านไปเป็นปีสอบถามไปทางเจ้าหน้าที่อบต.ซึ่งเป็นคนหมู่บ้านคนในหมู่บ้านแล้วก็เป็นคนเอาบัตรมาแจกให้ชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับคำตอบว่า เขาเนี่ยเอาไปให้นะคะกับนายสวยเนี่ยกับมือ
อืม
แล้วก็บ่ายเบี่ยงกันไปบ่ายเบี่ยงกันมานายสวยก็บอกก็ไม่ได้อะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยบอกว่าเอามาวางไว้ตรงหน้าบ้านที่นายสวยอยู่เขาก็เลยเริ่มสงสัยเอ๊ะมันแปลกๆก็เลยไปสอบถามที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อจะขอให้ออกบัตรใหม่ให้เลยซึ่งทางธนาคารเนี่ยก็ตรวจสอบในระบบแล้วก็แจ้งว่าบัตรของลุงไม่ได้หายนะมีประวัติการใช้งานมาตลอดเลย
ครับ
แล้วก็เลยนี่อย่างที่เราเห็นพิมพ์ออกมาให้ดูเลยพิมพ์บันทึกรายการของปีหกสี่ออกมาให้ดูว่าไปใช้อะไรมาบ้าง มีการนำบัตรสวัสดิการของรัฐเนี่ยนะคะไปใช้ซื้อของตามร้านต่างๆตั้งแต่มีนาคมถึงพฤษภาคมหกสี่พอสอบถามร้านค้าที่มีคนนำบัตรของตัวเองไปรูดซื้อสินค้าก็ได้รับความร่วมมือจากร้านค้าร้านสุดท้ายที่มีคนนำบัตรตนเองไปใช้พร้อมทั้งเปิดกล้องวงจรปิดนะคะมาเป็นหลักฐานให้ดูด้วยฟังกันหน่อยค่ะ
ธนาคารก็บอกเลยว่า บัตรตาบ่ได้เสียได้พอ
อืม
เขาไปรูดเอาของตาสูงเหรียญเนี่ย
อา
ก็ก็เห็นพร้อมเห็นกล้องวงจรเห็นคนคนนี้ละ
ครับ
ก็ไปกับผัวเขา
อืม
ไปรูดไปไปไปรูดที่ร้านเขาเขาก็ขอโทษ
ครับ เป็น เป็นร้านอยู่ในหมู่บ้านเรานี่แม่นบ่
อยู่อยู่เปียน้อยครับ
เป็นน้อยอยู่ในตลาด
แม่นครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็พบว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะมาพร้อมกับสามีนี่ ขี่มอเตอร์จักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะมารูดซื้อของแต่ทางร้านค้าปฏิเสธไปเพราะว่าบัตรอะเป็นรูปของคุณลุงคือนายสวยไม่ใช่ของผู้หญิงคนนี้
อืม
เมื่อดูกล้องวงจรปิดอ่ะก็เห็นตัวแล้วก็ไปสอบถามคุยกันผู้หญิงปฏิเสธทุกอย่างค่ะนะตอนแรกเนี่ยยังไม่เปิดให้ดูนะ
ครับ
ไปสอบถามก่อนปฏิเสธพอเปิดกล้องให้ดูปุ๊บเนี่ยนะแล้วก็บอกว่ามีการแจ้งความหลายครั้งนะ ตำรวจเนี่ยตอนแรกยังไม่ให้แจ้งความบอกคุยกันก่อนไหมไหนๆก็เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่หมู่บ้านเดีย้วกัน
โอ อืม
ทีนี้คุยกันไปคุยกันมาผู้หญิงคนนี้สุดท้ายยอมรับว่าเอาไปจริงๆแหละแล้วก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอกนะเรื่องแค่นี้เนี่ยไม่ติดคุกหรอก
อา โอ้โฮ
เดี๋ยวใช้เงินให้ก็ได้ สองพัน
สองพัน
เอาไปใช้ตั้งแต่ปีหกสิบใช้ให้สองพัน
เออ
คุณลุงบอกไม่ยอมหรอกเอาไปใช้ตั้งนานความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะกว่านั้นเยอะตั้งแต่ปีหกสิบก่อนที่ทางตำรวจไก่เกลี่ยสุดท้ายเนี่ยคุยกันว่าเอางี้ สี่หมื่น แล้วกัน
อา
อ่าผู้หญิงจ่ายให้ลุงไป สี่หมื่น แต่ลุงก็ปรึกษากับครอบครัวแล้วบอกถ้าจะชดใช้ ห้าหมื่น แล้วกัน
อืม
หากไม่ได้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะสืบสวนแล้วเนี่ยยังมีคนอื่นที่เกี่ยวข้องนะอาจจะสมรู้ร่วมคิดด้วยเพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหากนำไปซื้อของเนี่ยต้องกดรหัสของบัตรจึงจะซื้อได้ก็เลยน่าจะมีคนรู้เห็นร่วมมือกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อา แหม จริง ๆ แล้วตอนเอาไปใช้เนี่ย รูปก็เป็นรูปลุงนะ ต้องมีคนเอะใจสักหน่อยไหม ตั้ง สี่ ปีนะครับ
ใช
อะเดี๋ยวรอติดตามว่าตำรวจจะว่ายังไงนะครับ
่